สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงชิงดำกันเลยครับช่วงนี้สำหรับศึกชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือ AFF Mitsubishi Electric Cup นะครับปี 2024 เมื่อคืนนี้ครับเป็นการแข่งขันในกรุ๊ป B นะครับ ระหว่างทีมชาติพม่านะครับกับสป.ลาวแข่งขันกันเป็นคู่แรกนะครับ ผลปรากฏว่าเมียนมานะครับสามารถเอาชนะสป.ลาวไปได้3-2นะครับ คู่ที่2นะครับ ทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับเปิดรังพบกับทีมชาติเวียดนาม ผลออกมาก็เสมอกันไป1-1ครับ การแข่งขันทั้ง2คู่เมื่อวานเนี่ย คู่แรกนะครับเมียนมาพบกับสป.ลาวเนี่ย เมียนมาเป็นเจ้าบ้านเนี่ยออกนำสป.ลาวมาตั้งแต่ครึ่งแรกเลยฮะ แต่พอจะมาเข้มข้นเนี่ยปรากฏว่ามาเข้มข้นใน10นาทีสุดท้ายครับ ตั้งแต่นาทีที่80เป็นต้นมาเนี่ย ดูเดือดครับ ยิงกันได้ถึง4ประตูนะครับ ในเวลาเพียง10กว่านาที4ประตู เป็นการสู้อย่างสุดฤทธิ์นะครับของ นักเตะสป.ลาวนะแล้วก็เมียนมาเจ้าภาพเองก็ไม่ยอมแพ้ครับ ยิงกันสุดมันนะครับ เมียนมาก็ทำได้ดีกว่าครับก็สามารถชนะไปได้3-2ส่วนในคู่ที่2ครับ จะเป็นลักษณะที่เวียดนามนะ คิมซังซิกเนี่ย ปล่อยตัวผู้เล่นลงไปลักษณะ ไปทาง rotation นะครับ แล้วก็แข่งขันกันในสนามหญ้าเทียมของทีมฟิลิปปินส์ บรรยากาศในสนามเนี่ยผมว่ามันเป็นบรรยากาศของฟิลิปปินส์นั่นแหละครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าฟิลิปปินส์เนี่ย ฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่กีฬายอดนิยมของเขานะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะ มีความนิยมไปทางอเมริกานะ คล้ายๆคนอเมริกันเนี่ย เขาจะชอบไปทางบาสเกตบอลนะฮะ หรือมวยสากลนะที่ เขามีซูเปอร์สตาร์เนี่ยอย่างปาเกียวเนี่ยแมนนี่ปาเกียวเนี่ย เขาก็แต่ว่าอันดับหนึ่งเขาจริงคือบาสเกตบอล นะครับจะคล้ายกับคนอเมริกันนะฟิลิปปินส์นะ เพราะฉะนั้นลักษณะของเขาเนี่ย จะมีลักษณะเป็นสนามหญ้าเทียมสนามที่ feel ออกไปทางคล้ายๆสนามผมดูแล้วมันเหมือนสนามฮอกกี้สนามอะไรไปงั้น นะครับ มันจะไม่ได้ความรู้สึกเหมือนสนามในย่านภูมิภาคอาเซียนทั่วไปสำหรับฟุตบอลเนี่ย แต่นะครับ การเล่นของฟิลิปปินส์ในปีนี้เนี่ย ผมชื่นชมอย่างหนึ่งว่าเขามีนักเตะลูกครึ่งนะนักเตะ ที่เป็นกึ่งสัญชาติเนี่ย นะครับจะเป็นลูกครึ่งอะไรก็ตามแต่เนี่ย เยอะนะครับซึ่งเขามีเยอะมานานแล้วสำหรับฟิลิปปินส์นะ แล้วก็เขาสามารถเล่นได้มาตรฐานนะโดยโค้ชสเปนคนนี้นะฮะของปีนี้เนี่ย ทำทีมได้ดีแต่มันเป็น standard จริงของฟิลิปปินส์คือมันจะไม่สูงเกินไปแล้วจะไม่ต่ำเกินไป มันจะเป็นแบบมาตรฐานของฟิลิปปินส์นะครับที่สามารถ support สโมสรต่างๆในย่านอาเซียนเราได้ดีสำหรับนักเตะนะอย่าง ทาบินัสเนี่ยครับ ก็เป็นตัวจากสำคัญนะครับของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำของไทยเรา ก็ยังมีอีกหลายคนครับที่ค้าแข้งอยู่ใน ย่านอาเซียนนะ จะเห็นได้ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยคือแหล่งผลิตนักเตะลูกครึ่ง ที่ป้อนมายัง ทีมสโมสรต่างๆในย่านอาเซียนของเราอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นมาตรฐานของฟิลิปปินส์จึง ที่เป็นทีมที่มีมาตรฐานการเตะที่พูดง่ายๆว่าเป็นสินค้าที่ใช้ได้อะนะฮะสำหรับนักเตะเขาอยู่ในระดับมาตรฐานที่ใช้ได้ วันนี้นะครับเขาก็แสดงให้ออกให้เห็นแล้วครับว่าเขาทำได้เหมือนกันนะ เขาสามารถยิงออกนำเวียดนามเวียดนามก็เกือบแย่นะ คิมซังซิกเนี่ยเกือบลำบากแล้วครับถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็ สถานการณ์จะเหนื่อยครับสำหรับเวียดนามทั้งที่มาดีแล้วครับมาดีแล้วตอนเนี้ย ชนะมา2นัดเนี่ย ถ้าดันมาแพ้นัดนี้ ก็มีเมที่จะไม่ได้อันดับหนึ่งของสายไงฮะ แล้วโอกาสจะตกรอบก็จะมีด้วยนะถ้าเกิดมันมีการแข่งขันพลิกกันไปเพราะว่ามันจะเหลืออีกวันหนึ่งนะสำหรับกรุ๊ปบี ที่จะต้องแข่งขันกันนะครับ ที่จะต้องชิงดำกันอีกวันหนึ่งก็คือในวันที่21นะครับแข่งหลังเราวันหนึ่ง เราจะแข่งในวันพรุ่งนี้ในวันที่20วันที่21เป็นของกรุ๊ปบี ที่เขาต้องมาวัดผมบอกแล้วครับว่ากรุ๊ปบีจะเป็นลักษณะที่ คล้ายๆงูกินหางมันจะออกหน้าไหนก็ได้ นะครับก็เป็นจริงครับเพราะว่าผลสกอร์ออกมาเนี่ยการเสมอกันระหว่างกับเวียดนามกับฟิลิปปินส์เนี่ย มันทำให้สาย B กรุ๊ป B เนี่ยมันไม่ขาดครับ เวียดนามอินโดนีเซียพม่าแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ย มีคะแนนไล่กันลักษณะว่าวันสุดท้ายที่4ทีมนี้จะไขว้เจอกันเนี่ย มันสามารถเป็นที่หนึ่งในสายหรือว่าเข้ารอบได้ทุกทีม แล้วมันสามารถตกรอบได้ทุกทีมแต่เวียดนามจะมีโอกาสมากกว่าทีมอื่น นะครับ คะแนนนะครับเวียดนามในกลุ่ม B เนี่ย จะมีอยู่7คะแนนนะ อินโดนีเซีย4คะแนน นะครับพม่าเนี่ยเมียนมาเนี่ย4คะแนน ฟิลิปปินส์มี3คะแนนครับ ท่านลองดูสิครับว่า ผลต่างในการชนะหรือแพ้เนี่ยมัน3แต้มเนี่ยถ้าบวกเข้ากับทีมไหนทีมนั้นมีสิทธิ์เข้ารอบเลย นะครับโดยจะมีทีมใดทีมหนึ่งตกรอบ ซึ่งจะมีชาติเดียวที่จะไม่ตกรอบแน่นอนคือเวียดนามแต่เวียดนามก็ยังไม่เข้าไม่ถือว่าเป็นที่หนึ่งในสายเข้ารอบแน่นอนยังไม่ใช่ มีโอกาสเป็นที่2เหมือนกัน ส่วนอินโดนีเซียพม่าแล้วก็ฟิลิปปินส์สถานการณ์คือ มีสิทธิ์เข้ารอบก็ได้ตกรอบก็ได้เท่านั้นครับตอนเนี้ย <laughs> มาตัดสินกันวันที่21นะ สำหรับ3ทีมเนี่ย นะครับก็เป็นลักษณะนั้น ส่วนในกรุ๊ป A นะครับกรุ๊ปไทยของเราเนี่ย มีประเทศไทยของเราประเทศเดียวนะ ใน10ประเทศ เดี๋ยวว่า10ประเทศครับในทุกชาติของอาเซียนดีกว่า ที่การันตีการเข้ารอบแล้ว 100% นะครับโดดเด่นเลย และเข้ารอบในอันดับที่ 100% ครับ อิชิทำงานมามี100เต็ม100มี10เต็ม10ครับเนี่ยผลงานระดับนี้ ผมคิดว่ามันดูดีมากเลยนะครับ คือถ้าเราจะมองว่าผลสำเร็จคือการเป็นแชมป์แต่ผมคิดว่าการเข้ารอบเนี่ยมันดูดีมาก คือการชนะรวดอ่ะ ท่านดูสิครับว่า ตอนนี้สถิติของไทยนะแข่ง3แมตช์นะครับชนะ3แมตช์ มี9คะแนนครับ มีผลต่างประตูได้เสียเนี่ย นะครับบวก13ครับ ท่านดูผลงานนั้นอันเอกอุนี่สิครับในย่านอาเซียนเรา ซึ่งมันเหมาะสมว่าทำไมเราชื่นชมทีมชาติไทยนะที่ไปแข่งเอเชียนคัพ ไปแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ที่ผ่านมาตั้งปีหนึ่งที่เราแพ้เฉพาะ3ชาติก็คือญี่ปุ่นอุซเบกิสถานและเกาหลีเท่านั้น ที่เหลือจีนโอมานซาอุดิอาระเบียและหลายชาติเอาชนะเราไม่ได้เลย นะครับเรายังไปชนะคีร์กิสถานและ ชนะทุกทีมในอาเซียนมานะ สถิติขนาดนี้ถ้ายังไม่บอกว่า ความยอดเยี่ยมของอิชิคืออะไรเนี่ยผมบอกไว้เลยท่านมองอะไรไม่เห็นแล้วแหละ คือท่านไม่ต้องไปมองอย่างอื่นแล้วถ้าท่านมองไม่เห็นตรงนี้นะ ไม่ต้องพูดอะไรกันยาวไม่ต้องเอามุมไหนมาใส่กันนะ ชัดเจนครับ เพราะว่ามุมอื่นผมปิดไปหมดแล้วครับ 700-800 คลิปผมเนี่ยปิดมุมอื่นไปหมดแล้ว ผมสามารถกระจ่างไขความกระจ่างให้ท่านได้ทุกมุมครับ เพียงแต่ว่า มุมไหนก็ช่างเถอะที่มีข้อกังขากับทีมชาติไทยหรืออิชิตอนนี้ เราจะเห็นได้ว่าทีมที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมา ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะ ชนะ นะครับเสมอมาเราแพ้เฉพาะญี่ปุ่น อุซเบย์แล้วก็เกาหลีเท่านั้นนะ และทีมในย่านอาเซียนไม่สามารถเอาชนะเราได้สักทีม นะครับ แต่ละผลงานที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา1ปีปีทองของ อิชิและทีมชาติไทยแล้วก็มาดามแป้งเนี่ย ศักราชใหม่ของฟุตบอลไทยที่ผมพูดถึงเนี่ย ปีที่แรงกิ้งฟีฟ่าของเราเนี่ย ก้าวกระโดดขึ้นมา10กว่าอันดับเกือบ20อันดับนะครับ ภายในระยะเวลาแค่ปีเดียวเนี่ย สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า จุดที่มันเป็น จุดที่สร้างสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย ก็คือโค้ชมาซาดะอิชิครับ แล้วก็สมาคมฟุตบอลโดยมาดามแป้งครับ ส่วนนักเตะนี่สับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาด้วยคุณภาพนักเตะไทยครับ ไม่มีใครฟิก 100% ที่เป็นทีมชาตินะ ท่านพอจะมองเห็นภาพที่สำคัญนี้ไหมฮะ ว่าทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่ระบบแล้วตอนนี้ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงถ้าระบบมันรันได้ พอจะมองเห็นภาพนะครับถ้าระบบมันรันได้โดยที่เจ้าของระบบเนี่ยเป็นโค้ชเป็นสมาคม และระบบนี้มันสามารถสร้างนักเตะภาพในลักษณะสุพนัทเหมือนตานะ สร้างนักเตะคุณภาพที่ได้ประมาณ นักเตะในทีมเราอย่าง วีระเทพป้อมพันธ์หรือว่า นักเตะตัวแกนของเรานะได้หลายคนเนี่ยในทีมชาติชุดนี้ถ้ามันสามารถสร้างเยาวชนขึ้นมาได้ประมาณนี้ แล้วระบบโค้ชของอิชิเนี่ย สามารถเป็นธรรมนูญของฟุตบอลในชาติไทยได้เนี่ย ทีมชาติไทยจะสามารถสร้างผลงานที่พุ่งขึ้นมาได้ เกือบ20อันดับแบบนี้ได้อีก และจะมีผลงานที่สามารถ ไปทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในฟุตบอลในระดับคัดเลือกฟุตบอลโลกกับเอเชียได้อีกและ ทีมในย่านอาเซียนจะชนะเราไม่ได้เลย ตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นในการก้าวสู่ระดับเอเชียครับ ไม่ก้าวไปสู่ระดับเอเชียผมไม่รู้จะพูดไงเพียงแต่ว่าเรา โดนความอยุติธรรมมุมไหนก็ไม่รู้ทำให้เราตกรอบ18ทีมผมบอกไว้เลยว่า อยุติธรรมมาก ผมไม่ได้พูดสิ่งไม่ดีมันแย่จริงครับที่เราตกรอบมาในขณะที่อินโดกับจีนเข้าอ่ะ ผมถือว่าแย่มากไม่ใช่คำพูดแรงกว่านี้ นะครับแต่ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับผ่านมาแล้วผ่านไปจบ ระบบที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับเรามีเพียงชาติเดียวในย่านอาเซียน คือมันเป็นระบบที่สามารถจะรันต่อไปได้สืบทอดต่อไปได้โดยที่ไม่ต้อง ตั้งเครื่องกันใหม่ พอจะเข้าใจนะครับไม่ต้องตั้งเครื่องกันใหม่แล้วมันจะรันต่อไปได้และรันครบวงจรด้วยตั้งแต่เยาวชนขึ้นมาถึงทีมชาติชุดใหญ่ และเราจะจับนะครับนักเตะในที่เรามีในสต็อกเราขึ้นมาเป็นระยะระยะเนี่ยเข้ามาติดทีมชาติอย่างเป็นธรรมชาติ มีเพียงชาติไทยชาติเดียวครับช้างศึกทีมเดียวเท่านั้นในย่านอาเซียน ที่ทำระบบนี้ขึ้นได้คล้ายๆกับญี่ปุ่น ประเทศอื่นในย่านเอเชียบางประเทศยังทำไม่ได้เหมือนเราครับให้มองโครงสร้างตรงนี้ให้ดีนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ถ้าผมพูดมาตรงนี้ถ้าท่านเข้าใจก็แสดงว่าท่านเข้าใจระบบของ Japan Way แล้ว ถ้าท่านยังมองไม่เห็นเนี่ยก็ฟังต่อไปครับ ตรงนี้ผมพูดแค่นี้พอผมยังไม่ลงลึกนะคลิปนี้ ผมหวังว่าเพื่อนๆหลายคนจะมองเห็นระบบที่มันกำลังเกิดขึ้นในทีมชาติไทยของเราตอนนี้ ผมบอกไว้เลยครับว่าปีนี้เราขึ้นมาในระดับที่ดีมาก นะครับเป็นปีที่เป็น ศักราชใหม่เป็นปีทองทีมชาติไทยเราจริงแต่สิ่งที่มันแย่มากๆคือความผิดหวังนะ ความผิดหวังกับ สิ่งที่มันเทาๆสิ่งที่มัน ห่วยๆแย่ๆในวงการฟุตบอลเนี่ย ในทุกระดับเลย แต่เรื่องแบบนี้เรามารบกวนใจเพราะว่า ถ้าเราเก่งจริงอ่ะเหมือนยิชิพูดนะ อย่าไปสนใจกรรมการอย่าไปสนใจสิ่งที่ไม่ดีนะอย่าไปสนใจสิ่งที่ทำให้เราลำบากอ่ะ ถ้าเราของดีจริงของจริงอ่ะสู้ไปเถอะครับ ชีวิตก็เหมือนกันสู้ไปเถอะครับอย่ายอมแพ้กับมัน และคุณจะไปทำอะไรวิธีการลัดไอ้พวกลัดๆนี่ที่ผมพูดมาเนี่ย ไอ้พวกโอนตัวทั้งหลายพวกคิดตัดตอนทั้งหลายเนี่ย คิดเรื่องไม่เป็นเรื่องทั้งหลายเนี่ย มันไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในระยะยาวนะ ถึงแม้ว่าท่านทำอะไรดีไม่ดีตอนนี้แต่ความดีของท่านจะส่งต่อไปยังลูกหลานท่านนะ ส่งต่อไปยังเยาวชนในหลายคนที่จะเติบโตขึ้นมาในอนาคต จะได้เห็นท่านเป็นตัวอย่าง เหมือนกันนักเตะรุ่นพี่เหมือนกับระบบฟุตบอลไทยนี่แหละ ถ้าเรามุ่งมั่นไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะมันจะสร้างเยาวชนครับ แต่ในขณะที่ชาติไหนก็ตามแต่ที่เขาเล่นแต่ทางลัด เขาเล่นแต่สิ่งที่มันมีลับลมคมในแล้วมันไม่ใช่วิธีการกีฬา ระบบนี้มันก็จะส่งทอด DNA ไปยังเยาวชนเขาเหมือนกันซึ่งเยาวชนเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับจะหาความภาคภูมิใจอะไรได้ในชาติอะ มองในมุมนี้มันก็ถือว่ามันกระจ่างแล้วครับว่าเราเดินมาทางถูก นี่ครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะว่าปีนี้ มันมีทั้งความเสียใจความผิดหวังนะ มันต้องเจออะไรที่มันค่อนข้างจะโหดร้ายพอสมควรนะกับทีมชาติไทย อย่างที่มาดามแป้งว่าเสียน้ำตามาแล้วในช่วงที่ตกรอบอะ ใครๆก็เศร้าครับ ผมก็เชื่อว่าอิชินี่เศร้ามากเหมือนกัน ในช่วงที่ต้องพักทีมแล้วกลับไปพักผ่อนที่บ้านนะแล้วกลับมาสร้างทีมใหม่เนี่ย ไม่มีใครไม่เศร้าหรอกครับคนทำช่อง YouTube อย่างผมอะ ท่านลองคิดดูใจผมจะพูดต่อไงในเมื่อช้างศึกตกรอบอะ แล้วผมไม่มีคอนเทนต์ทางด้านเกี่ยวกับวอลเลย์บอลทำเทนต์เกี่ยวกับกีฬาประเภทอื่นด้วยผมมุ่งช้างศึกอย่างเดียว ผมอยู่รอดมาได้ไงจนถึงเดือนนี้ ถ้าผมไม่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ Japan Way ที่หนักแน่นมา และวันนี้ผมเชื่อมั่นในทีมชาติไทยว่าจะสามารถเดินต่อไปสู่เป้าหมายได้นะ เพราะว่าความเข้มแข็งของอิชิ และความไม่ยอมแพ้ของมาดามแป้ง นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะต้องช่วยกันนะมีมุมมองที่ถูกต้องกับทีมชาติไทย ตอนนี้นะครับทีมชาติไทยเราเป็นทีมเดียวนะ ในทัวร์นาเมนต์ในเว็บเนี่ยนะผมกำลังร่วมสนุกกับทัวร์นาเมนต์นี้อยู่เนี่ย มันไม่ใช่ผมไปร่วมสนุกอย่างอิชิก็ร่วมสนุกด้วยครับนักเตะทุกคนร่วมสนุกด้วยหมดเลย แต่เราต้องไม่มีดราม่าที่ไม่เป็นเรื่องนะที่จะเอาทัวร์นาเมนต์ในระดับอาเซียนมาทำลายทีมเราต้องไม่มีเด็ดขาด ไม่ว่าทีมเราจะแพ้หรืออะไรก็ตามแต่ให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่ผมยังไม่เห็นมันเกิดขึ้นเลยตอนเนี้ย เราเข้าที่หนึ่งของสายและเข้าทีมเดียวด้วยในย่านอาเซียนทีมเดียวแท้ๆครับ ในบรรดา10 11 ชาติสมาชิกอาเซียนเนี่ยเราเข้าเป็นทีมแรกเลย เข้าที่หนึ่งด้วยแต่ไปยืนรอเฉยครับ เราจะแข่งอีกทีนะในวันที่26นะฮะ นะครับ แข่งอีกทีนะหลังจากวันที่20นะ เราจะแข่งอีกทีแน่นอนครับวันที่26ไปยืนรอแล้วครับ เราจะไปเยือนทีมไหนไม่รู้ยังไม่รู้เลย ขออภัยครับวันที่27นะฮะไม่ใช่26 27เราไปยืนรอแล้วไม่รู้เราจะได้ไปเยือนทีมไหน คือเราไปเยือนเขาก่อนนะในรอบรองอะ แล้วเรานัดสุดท้ายเราได้เปรียบนะเราเปิดราชมังคลาเจอเขาอะมันจะมีการเล่นใน ทีมเยือนแล้วก็ทีมเหย้า2แมตช์ครับ ตรงนี้ครับเรารอดูการ แข่งขันในกลุ่ม B นะ ในวันที่21ที่ถึงนี้ว่า ใครเนี่ยจะเข้ามาเป็นอันดับ2ในกลุ่ม B ซึ่งที่ผมมองตอนนี้นะเวียดนามเนี่ยมีโอกาสมากสุด ที่จะเข้ามาเป็นอันดับ1นะครับ ส่วนอินโดนีเซียฟิลิปปินส์พม่าเนี่ย พอๆกันครับ คะแนน 3-4 คะแนนพอๆกันใครก็ร่วงได้ใครก็เข้าได้นั่นนะ แต่อินโดจะได้เปรียบหน่อยนึงคือเขาเป็นเจ้าบ้านครับ ต้อนรับการมาเยือนของฟิลิปปินส์ ผมพูดตั้งแต่ก่อนมีทัวร์นาเมนต์ในเฟรมแล้วว่าฟิลิปปินส์คือตัวแปรนะมาตรฐานบอลเขาใช้ได้เลย การไปเยือนอินโดนีเซียเนี่ยถ้าหลักไม่ดีอินโดนีเซียโดนเหมือนกันนะ ครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับที่สปป.ลาวเนี่ย เพื่อนบ้านของเราเนี่ย บุกไปถึงนะครับอินโดนีเซียสามารถเสมออินโดนีเซียมาได้นะ เห็นไหมครับผมบอกไว้เลยครับ การแข่งขันครั้งนี้นะมันจะออกไพ่หน้าไหนก็ได้ มันเป็นงูกินหางอ่ะ ฟิลิปปินส์คือตัวแปรเหมือนที่ผมพูดด้วยเป๊ะเลยนะ ฟิลิปปินส์บุกไปเยือนอินโดครั้งนี้นะไม่ใช่ว่าอินโด passion เต็มนะครับถึงจะเปิดบ้านต้อนรับก็แล้วแต่เถอะครั้งที่แล้วเนี่ยก็เกือบโดน ทีมสปป.ลาวเผาเครื่องไปแล้ว นะครับทำให้ดีแค่เสมอและครั้งนี้เปิดบ้านรับฟิลิปปินส์เนี่ย ฟิลิปปินส์ต้องชนะอินโดนีเซียสถานเดียวครับถ้าจะเข้ารอบ อินโดก็แพ้ฟิลิปปินส์ไม่ได้ด้วย เพราะว่าคู่เวียดนามก็มีสิทธิ์จะพลิกเหมือนกัน ถ้าเวียดนามประมาทนะครับถึงจะเป็นเจ้าบ้านก็แล้วต้อนรับการมาของพม่าเนี่ย ถึงจะเป็นเจ้าบ้านต้องระวังเพราะว่า แมตช์ที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ย เวียดนามก็เกือบโดนฟิลิปปินส์เผาเครื่องมาแล้วเสมอกัน1-1มันเป็นเหมือนงูกินหางไง ไม่รู้ว่าใครเหนือกว่าใครนะครับสายนี้ผมบอกแค่นั้น นะครับมันไม่เหมือนไทยเรานะที่โดนสิงคโปร์นำก่อนเหมือนจะดี 2-0 แล้วเราพลิกออกมาเฉือน ไม่ใช่เฉือนครับชนะขาดเลย 4-2 อะ เราสร้างผลงานมาดีตลอดนะครับ เสียอย่างเดียวนะทีมชาติไทยเนี่ยผมอยากให้แก้เกี่ยวกับแข่งในบ้านเนี่ย นะครับ ผมถึงบอกว่ามันต้องทำ passion นักเตะไม่ให้ชิลเด็ดขาดนะ ไม่ให้ตามใจคือไทยแท้จบไปเลยครับแบบนั้นนะต้องเป็นมืออาชีพนะ เหมือนซนทางบินเขาบินกลับบ้านน่ะกลับเกาหลีเขาอะ ลงเครื่องแล้วเขาซนทางบินทันทีอะ ไม่ต้องคิดว่าแข่งอยู่ในบ้านตัวเอง นะครับ ต้องเป็นแบบนั้นครับเพื่อจะได้ความสบายใจตอนนี้เราสบายใจแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับผลงานใน AFF ตอนนี้ผมคิดว่า พอๆกับแชมป์เลยครับ เข้าที่หนึ่งในสายก่อนเพื่อนเขาเลย นะเป็นระดับหนึ่งเข้าไปด้วยไม่รู้จะเป็นสถิติอะไรแล้วครับชนะ3แมตช์ติดต่อกันเนี่ย ประเทศเดียวในย่านอาเซียนและยังไม่เคยแพ้ใครเลยในย่านอาเซียนนอกทัวร์นาเมนต์ทั้ง LP Bank Cup ทั้ง King Cup ที่ผ่านมาเจออาเซียนเนี่ย นะครับเราปราบมาหมดเนี่ย ดังนั้นนะครับคงไม่มีอะไรที่จะมาพูดอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันมา จะมาบูลลี่รบกวนเกี่ยวกับเรื่องทีมไทยอีกแล้วครับมันไม่มีผลอะไรจะพูดนะ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสุดแล้วละครับในการ มองนะครับประเทศไทยในช้างศึกในปีนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด เท่าที่ผมเจอมานะ เดี๋ยวเราให้กำลังใจทีมชาติต่อไปครับทีมชาติไทยต่อไปครับวันพรุ่งนี้นะ เราจะเปิดบ้านนะพบกับทีมชาติกัมพูชา เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการเจอกัมพูชาครั้งนี้นะ มันมี นัยยะหลายๆอย่างนะที่น่าคุยกันนะครับ แล้วก็กัมพูชาเนี่ยเขาต้องเอาชนะเราสถานเดียวเลย นะ เพราะว่าเรายังไงเข้ารอบอยู่แล้วละครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ยาวครับเรื่องตัวผู้เล่นด้วยนะครับเดี๋ยวมาคุยกันคลิปหน้าครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเนี่ยข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สุหิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Fuck Exo Exciting, the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องและข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่ ลาว แม่แล้ว คอยทีมชาติลาว อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์คือดอกน้ำใหม่ ช้างศึกฟุตบอลไทย ไทยเกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึกทีมสปิริตรักไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์สู้ยิตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chaki ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.